ไก่บ่แม่เฮ็ดเฮ็ดไหนนะไก่บ่ไก่เลยไก่เลยชวนมันโอ้วนมันนู้ทางทางผุนผุนเนาะแต่แต่ยังบ่ฮอดพูดสิบ่ขึ้นฮอดติพูเนาะมีอยู่บ่ผู้บ่าวมาหาลูกสาวจังนี่มีอยู่บ่บ่มี่ว่ามามาเท่ไหรก็มีแต่ว่าโชดๆตลอดนี่บ่เคยเห็นผู้บ่าวเออบ่เคยเห็นเด้อบทีมงานโอ้แห้งเด้อเคร่งยู่บ่นี่ตาเลยเอาเลยข้างๆได้มาฮักได้เจ้า สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีผังลาวฝั่งไทยพี่น้องหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะการยินดีต้อนรับเอฟซีเ <FC, S 1> ข่าสู้ซองเบาภูไทยคือเก่าล่ะพี่น้องมื่อนี้เบาภูไทยะกะับทีมงานพี่น้องไปเดินทางมาหาน้องซาเบลพี่น้องเลยเพราะว่ามีเอฟซีของเบาไก่เพิ่นเนาะเพิ่นฝากมาเอาเขา่าตะกะ้าเข้าวสารตะกะ้าหมักเพชรเนาะหมากพริกหรือว่าเกลือแป้งนัวนี่แหละพี่น้อง เิ่นให้เอามาให้น้องซาเบลพี่น้องเไปตอนนี้ทีมงานก็เดินทางมาฮอดเพื่อนของน้องซาเบลแล้วพี่น้องเไยน,นี่อันนี้มันเพื่อนน้องซาเบลพี่น้อง,องบอกใกล้โมโหเพิ่นไปจอบมึงน้องซาเบลเลยจอบเมื่อวาน้องอยู่หรึเปล่าว่ายลีเจา้าเนาะอยูหลังอยูปะยูหลงังถวยโอ้โมก็เชิญยังตอนครับทีมงานเราแมนเมนคว่ามเมื่อนี่มีอีพีซีเป็นเอายังใหม่มื่อนี่แมนมีไอ้ไงเพิ่นเขาซานเนะาะข้าา ข้าวซานมาเป็นตนไก่ตอดไก่กับเขาซานโอ้ไก่เนาะมีข้าวซานเป็นหองห้าสิบกิโลประมาณเจ็ดแปดเซนหรือเก้าเซนนี่แหละพี่น้องเอวยก็อันนี้ก็หมักพริกเนาะเราบอกพริกหมักพริกแล้วก็เกลือผงสลดผงมะแมนแฟบแฟบโอ้ผงสลดผงสลดเกี่ยวนี่อพี่น้องเป็นนเดือวทีมงานเท่านี้ที่ว่าซ้ำอ่าซ้ำได้เมียน้อยพี่น้องเวเพราะว่าเอฟซีเป็น ฝากมาให้ไปเป็นสะพานบุญกะต้องได้ไปพี่น้องเลยโมโหกับน้องซาเบลเวปรนเทศยังพี่น้องเดี๋ยวเบาไทายสิไปเบิ่งนอกเปรนเทศยังโอ้โหน้องซาเบลเวปรนเทศยังเด้อสบายดีน,ยดน,ยน้องซาเบลเวประเทศยังไงนะบมโหเลยบมโหเลย Cái <laughs> ừ. này là cái gì? Đó đằng Hả? bố Cái bố là cái gì? Mà ừ. nó không phải pha mò Nó không pha mò, nó hết là cái tôm cay không? Tôm cây ừ. Tôm cây để người dân ăn phía bên này Chị có chơi đường một người không? Không Ừ phía bên này xuân thảo tàu ôi phía làng pha mộ Nóng pha bêu thì nồng ý. mà nhân đây cả em cái cầu thì nồng nồng pha bêu lạc nhím thì lạc nhím không FC xì bảo lao bảo, bảo thay thì nồng hoàn à lần nữa đi à lâu นล่ละลูกมานน้องืมพวกจิมงานเขาิ้มงานเขาโอ้แห้งเอเครื่องยบ่นีตัเลยเอาเลยคักได้มาหักได้เจ้าบอกท่านมาแห้งอะไรพี่น้อยอันนี้นะพี่อยากคนได้พี่น้องเลยสิเป็นยาตแหแดงคนไร่ไน้ยเป็นห้าเนีเรียกรักจนคือแบกปลาเข่าพ chung thân thi bọn thì đăng người khỏi nhà hát cha What do nè need about? What do you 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 need about? What đi you need about? What do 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 you need about? โดนอะไรบ้างเลยมาพินมาตลอดบ่เห็นบ่ลูกเคยจะมาตลอดได้สิเด็กก็เรามาแต่ทางไทยนะเอาเข่ามาให้นี่ให้เป็นซอยเข่าซานหนึ่งกระสอบดีใจอยู่บ่้ดีใจให้บอ้ะเดือนหนึ่งได้ได้เนาะคนสองคนเนาะได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งคนเนาะขอบใจได้ไหมเด้อเออตัวพี่หนุ่ยเกิดมาหอดเพื่อนหอดชาตินะพี่น้องเลยคืออ้อมกับเอาเข่าแน้นำหอดเพื่อนนะเนาะ นอนเมื่อหดมาเปิดจัดการนอดเถิงพี่สบายดีอีกตั่หนึงเนี่น้องสบายดีงามเลยเป็นอะไรนะคือว่าสาวๆมองๆเนี่ยเจ็บคอเจ็บคอบ่สบายเป็นอะไรบอกรึเปล่าเจ้าเมืออไรเออสบามือไรเบ่ได้ไปผูงหมอผูงหมอว่าฉันรู้ไหมแบบธรรมศาสตร์เลยบ่ได้กินยาอ๋อเพอร์ซิเซาฟะแห้งเนี่ยน้อง เาแบบธรรมศาสตร์เป็นกับเป็นธรรมศาสตร์ปล่อยแบบธรรมศาสตร์เลยโอ้บม่ได้แล้วคนนี้ยังมันยำมันชินักกว่าเกา่าคนนี้ยายเนี้ยก็บบริกินบ่ะเนี่ยซ้ำม,มืออะไรป่ะบอกคนว่าไข่แน่ว่าฉันเนี่ยว่าคืาเนะอเก่าไข่ไข่หลือเนาะเออขันทั้บริขินน้ำเย็นมันก็ชิลงไหว,วอยู่หรอกเพชรจันทก็คือว่าไข่มีเอฟซีโทรปลอบใจอยู่บ่ะวันจังดีไวหรือวันในบอมีบอมีเนาะดีเองแสดงว่าเออ ฮะพี่น้องไอยตลอดแสดงไอเลิฟเซนเอฟซีนะนี่เดอพี่น้องวัยอย่าร้าสงสัยกินนานๆกินนลำยองลำเย็นไล่ไปจักเจ้ว่าเจ็บคอเจ็บหยังไ่ได้ออกไปใส่โซนิสเออมานอนอยู่เ้ืงไอตี้เลยนี่นอนอยู่เข้อนบ่เอออย่างเราไปนอนอยู่เข้อนพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ย่างว่าสงสัยอากาศเปลี่ยนเนะาะหมอใช่เนาะแมนก็ได้เจ็บคอสองนี้ไปกะเจ็บกระเป็นพี่น้องเลยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ะน้องเนาะเนาะยังบม่กินเนาะสามโมงสี่โมงเลยพี่น้องอยังบม่กินข้าวเที่ยงเพรามันเป็นข้าวแรงนะเนี่สงสัยลดทุนคือเป่นคืออันเมื่อนั้นเนานะอนนอว่ามองไปทางให้กับไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนาะมากินขา้าวมันกินขา้าวเส้า ประมาณหนึ่งโมงสองโมงตอตกแสดงว่าตอนเช้าเลยตื่นมาแล้วไปโลถมาตอนเที่ยงบวายแล้วมันตอนสามโมงเนาะสุนงขรกมาเนาะแม่ก็พอน้องดีดีขนาดมีแห้งอย่าบ่ทางให้บ่มีแห้งเลยเฉพาะหุ่นจังดีพี่น้องเพิ่นอดเข่าอดน้าพี่น้องเลยแสดงว่ามือละคาบด้วยกินเข่าเนาะแม่พี่น้องหนยมือละคาบพี่นหนูกินได้เลยกอดบ่ได้เด้เอ็ดเบียดถ้าได้แห้งกินเข่าได้ครับวันนี้ น้องมาหิวบ่ะ,ะัชมม่การเบลช่วงเวลบไปแต่เสารแต่สาสมโมงจะกินเขานะหิวออดอหิวแต่ก็อดเออ,อตพี่น้องเไยม,มีแม่น้องซาเบลเพิ่นเขามานำมือนีเนาะเพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นเอาเขามาให้ก็เลยเอาแม่เพิ่นเขามานำเนาะกับพอดีเรากลับมาแต่ไฮเนี่ยแม<า>่พอดีมดจอพี่น้องเลยกินข้าวแล้วบ่เจานะ้านกินข้าวยังย <Yeah. S 3> ังไม่มได้กินข้าวเช้า ปพี uhm, bom, ่น้องตอนนี er> یں, uh, ้บ่ายสองโมงสามโมงเลยพี่น้องเลยยังบอกกินข้าวเศร้าพี่น้องมาแต่ทางให้เป็นอะไรแต่บอกกินบอกตังอดบอกหรือว่าจังไหนหรือว่าข้าวเบิ้ลหรือว่ามีอาหารบอกมีอาหารข้าวหันยังยังอยู่บอกหรือว่าข้าวเบิ้ลอดนะแต่ยังน้อยเดียวยังน้อยเดียวอ๋อกินประหยัดพี่น้องพอดีใค่ในแต่บ่หลายคนรู้ไหมเนาะ เฮ็ดเบี้ยกันชลายเฮ็ดแต่สองคนคือเดนี่การหลวงเบลเพิ่นบสบายกับมิแต่ทางแม่เพิ่นไปเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเลยทางทางกับเพยทางให้บอกทางผู้เดียวบอกเรือทางกับเพยทางกับไออ๋ออ๋อรู้การทางให้เด็กเฮ็ดด้วกันเนาะอืมเลทางกะจุดให้กะปั้นอืมโอจุดเราจะมาปั้นกันจุดให้มันแป้นในปั้นในพระชินำอยู่เบื้องได้ใช่ไหมบอกแมน หลายๆ์ว่าปีหนึ่งนะแม่ขเขาวนะหลายยิง <c oughs> หาหกสอบอัโอ้ปั้นกันในปุ่นหนึ่งหาวกสอบตัว่าร่วมเหมดให้เลยปั้นให้ออืหาวุ้กสอบขาวให้ปีหนึ่งก็ได้บอกขาร้านสอบหนึ่งเนาะก็มาเข่าวหนึ่งสองสอ,อบนี่นนนแ,ตแต่แต่ละมื่อแต่ละเว้น,นี่มีอยู่บ่ผู้บ่าวมาหาลูกสาวจังน,นี่มีอยู่บ่บ่มีบ่มีเพราะว่ามามาเท่าไหรก็มีแต่ว่าโสดโชดตลอดนี่ก็เคยเห็นผู้บ่าว เออบเห็นอืมจักว่าเข้ามาตอนเลิกบแจักบ่มีบ่มีบ่โมแม่ผู้บ่าวคนหลักมาตอนแม่รับบ,บ,บ,บ่บแจักเออเออนี่ยผ่านมายังบ่เห็นผู้เล็ป่าวมาดิ่นนั่พี่น้องเลยแล้ยังกินแรงกินฟูเดียวเข้าและกับแจวอ๋อกินตะเข้าเข้ากับแจวโอ้พี่น้องเลย พูนดีขนาดได้หน่องเบลเนาะกินแต่ข้าวขับแเจวนี่บ่าหาปลาหาปูฮ่าปลา,ปาหาสอดนี่นไรบ่ยำนี่บ่ไม่บ่มีเนาะเพิ่นอยู่กับแม่กับลูกสองคนแม่เพิ่นอยู่กับลูกสองคนพี่น้องเวน้องซาเบลก็อยู่กับแม่สอง,สองคนเนาะยังโสดบปิดสองไหมพี่น้องเว <c oughs> สดที่แม่กันเลยยังสดอด,ดงงจีนเนาะจักปีอลไรแม่ปีฮะ <c oughs> สูตมาสี่ปีแล้วเพราะว่าเพิ่นไม่ยังปากกันกับพัวเนาะแม่เพิ่นปากกันกับพัวแล้วก็มาอยู่กับกับลูกสองคนพี่น้องวไยแต่หลวงเบลยังหน่อยพูดเนาะหลวงเบลเจอใช่เจอจอนช่ตะกี้เนาะน้องอ่ามีมีไอเนาะมีไอหรือพี่น้องอ้มีไอคนหนึ่งไอคนหนึ่งก็แสดงว่าลูกลูกสองคนใช่ไแมมันบอกสองหหรือสามสี่คน เอาเอาพัวซองแสดงว่ามีมีเอือยมีอ้ายสามคนน้อ,นองเบี้ยวในลูกสาวหลา,าสะพ่ปปอจะงามเนาะลูกสาวหลาในงามก้มู้นเลยแมนแมนไปเลยงามได้แม่เนาะแม่ก็งามก็ลูกก็เลยได้งามไปทั้งเ้ยทนายสัตว์คารองลูกสาวหลานี่มใช่เอาแพ่งจะบอกจุดมายมีผู้บ่าวมักเนี่ ูตัดชิ้นประมาณเท่าไหร่ประมาณตัวอย่างว่าเขาเคยเอาหยุดยู่บ้านเท่านี้รับประมาณค่าเงินนี่ประมาณเท่าไหร่ก็ห้าสิบล้านห้าสาทประมาณขน่นเนาะเงินห้าสิบบานแล้วเลยปองัวคุ้ยยังมีหีไม่ใชงควายตัวหนึ่งนสดงบ่ฮอดแสนเนาะบ่ฮอดแสนบาทแมนพีไปเลยห้าสิบ้านเงินนั่นหนึ่งกันเทียบกันบ่แพงเนาะแมนแมนเพราะว่าเขาอยากบ่แพงพี่น้องเลย กับงูอตัวหนึงห่งบ่กัดอิงตามแล้วเอออิงตามหีดคอกเนาะส่วนบ่มีงออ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 ูอได้เอาเอาแบเอาอันนั้นก็ได้ได้บ่บ่ได้บ่ต้องได้งูอหรือควายพี่น,น้อยเลยสงสัยจังแล้วพี่เป็นรางเงินห้าสิบล้านพี่นอ้องห้าสิบล้านประธานหัวใจ <laughs> ลูกสาวหลาธรรมดาครับแพ่ง,พงแน่แน่บ่ประเทศไทยแม่คนกันงามลูกสาวกังามต้องแพ่งก็แม่เนาะกระดอง งามกับแพงและกระลุงเออตอนเพิ่นไปเฮนะ็ดเบี้ยงในเมฆกินหอดใช่ปะตอนเพิ่นไปเฮ็ดเบี้ยงอยู่สวรรนะค์นะกินหอดเพิ่นใช่ปะในเงินลายปะไม่แต่เฮ็ดเบียกนะในในยักษ์แสนยักษ์ลาดการทำข้าวอี๋ออ <laughs> ในในยักษ์ลาดนกเวียมาตอนนะ่ะได้บพราเขาช่องรับสอบได้ได้ <c oughs> อยูอ่เ <c> น <oughs> าะใครเน่ยไปต่อเลย บอกแม่สมมติว่ามีผู้บ่าวมักนี่เพิ่นอยากให้อันผัวเนี่ยมามาอยู่น้ำแม่บ่เรือให้น้องเบลไปอยู่น้องกระจกอินตามลูกคนละเออน้องน้องเบลอยากอยู่นันพายแสนน้องเบลยังบ่มีเนาะบอกมีแสดงว่าอยู่อยู่เพื่อนตัวเองก็ได้อยู่เพื่อนผัวก็ได้เป็นบอกอืมหางยากเนาะบางทีผู้ทางทางผู้ชายกับบ่มีคนเดียงก็เข้าไปได้เนาะแต่ โราเฮดมันมีแต่แตงเมื่อไหร่เป็นหมูยิงเนาะกระชิบไพ่เสี่ยงแม่แบบน,นี้เนาะยากเลยนแบบนี้เอาล้านมาเรียบไปเยี่ยมไปยามเอาโน่นไหมเนาะก็เลี้ยงได้่รงอือแม่ไหนเนาะ่นออเยผู้บ่าวไทยกับมักอยู่บ่หรือว่าเอาแต่ผู้บ่าวลาวเอาได้เบิดทับแต่ลูกด้วยแบบน,นี้แม่เนี่ยว่าทับแต่ลูก <c oughs> ทำแต่น้องเบลตลอด ค่ะคือกันได้เปินตามใจลูกเด็แม่ถ้าลูกมักนั่นได้กะแม่มักน้ำเนา<อ>ะน้องเบลมัมกยี่บ้าไทยเนะมักเนาะโอ้แสดงว่าโอเคนะนี่แม่เปินว่า<อ>ตามใจลูกแสดงว่าเอาได้ถ้า,ถาว่าน้อ<ม>งเบลมักไม่ถท่าอากาศสบายอยู่งด้กพี่น้องเลยค่ะลูกมักแบบนแั้นลูกอยากได้แบบแได้กะได้เบิร์ตเปินว่าเขาแต่ค่ารองหาสิบบานก็พอแม่ถ้าสมมติว,ว่าลูกทุกเลขมื่อนี่ลูกมาเอาก็ได้บ่ ลูกถ <l 67> <ics> ือเลขมือน <l alien igen derivatives> ี er ่ส <laughs> ิมาเลยวนี่ปอบาดดนปได้มาหาหน่องไปทางเลยแม่เรื่องสถานหนองสถานหนากะแง่เก่าเนาะปุณิมาสดเปิดเก่าเนาะเฮ้ยไม่ได้สิปิดนะดูทำดีก่อนกับเออกับมือได้หน่องสิปิดไก่สิปิดแล้วบอกอ้านนะอ้านสิมาผิดกล้าไปแงงจะปีสิแต่งงานน้องเบลแงงจะปี๋โมโห จะอยู่ไปก่อนบ่หรือว่าคันว่ามีคนมกักแงมได้ก็แตงแงมน่ะคันมีคนมากะแต่งเลยแต่งเลยเนาะมือ,อก็ได้โ <c oughs> อ้ <c oughs> อ่าแสดงใช<ด>่ไหมตอนนี้น้องบ่มีเนาะแม่นแๆแมนบอมแม่นน้องเพิ่นเลือกได้พี่น้องแตงบ่มีคนลมคือซ้ำน้นองเบลนี่พ่อผัวอลไรบ่แมนซ้ำนี่พอดีเอาผัวบ่ซ้ำนี่เอาได้บ่ซ้ำจัดน้ำมันเออแสดงแหละแต่ลูกอีเนาะคันลูกมาเอาได้นี่ก็ได้บ่ อ,อไม่เท่าก็สบายสบายพี่นงค์เอาแต่ล<ช>ูกว่าสมมวโว่าน้องเบลไปอยู่น้ำพวานี่แม่บปกินฮอดแล้วว่าไปอยู่น้ำพว่ากินฮอดแล้วมันคือไปอ,อ,อยู่น้ำกันเนาะอือออมพี่น้ค์คันดีแทนเนาะมาอยู่เหือนพี่เนาะบัดลูกลูกชายเม่ตัวที่ว่าอยู่อยู่น้ำข้าอยู่นำ้ำทางพว่เม่พว่ม่มตะกี้หันเราก็มายามอยู่บ่<า>เออช่วงเขาช่องหนามอยู่บ่ ลูกกับบมีแ<อ>สดงว่าเพิ่นทั้งลูกเพิ่นกับลูกชายเพิ่นกับบมีเนวสยให้เนาะเด่นดราอาหารกับกินเนาะขเขาเนื่ยเขาหนาในช่วงไร้แถวเขตช่วงอําเอท่าจะอึดพี่น้องเลยเพราะว่าเห็ดแต่ไฮขันมาเห็ดหนานี่โอ้ถือว่าเรืออยู่เรือกินนั่นนี่เป็นเขไาไฮกับมันบดไดรายเป็นไรปีหนึ่งขไดรายกับประมาณสี่ห้าสิบเนาะ อันไทยกวงในงามในไปหน่อยเคยเคยได้บอสิหาสิสอบได้บอสบอเคยช่วยแม่บอไม่น่าบออือแสกว่าให้บอขวังบอแม่เหตุแต่ละเที่ยงขวังบอกวังเขาเมืองงามดินบมงงามเนาะเฮ็ดบอนเก่าบอให้แต่ละเทื่ยต้องทางทางบนเก่ามุนมุนไปตลอดทางไม่ทางไม่โอ้สดงว่าปีสองปีละทางให้ไหม คือว่าลำบากไก่บ่แม่เฮ็ดเฮ็ดให้น่ะไก่บ่ไก่่วนมันโอ้ส่วนมันโอ้ทางทางผุนผุนเนาะุนนแต่แต่ยังบ่ฮอดพูดท네ี่บ่คือหอดตี nice ่พเนาะอืออยู่ในทางเลยสะพอดอกน้องเบลมาแต่ทางไห่เหมือนมาคราวเดียวหนึ่งผนกลับมาจะได้หมาแก่ไก่เนาะจัางมือแล้วบ่เราไปทางไห่หนูเบลได้จัางมือซ้ำมือแลยอือปกติไปครูมือเนยเนาะ จักมือจับมือก่อนสิพ้าเอฟซีไปทางไ้สวยบ่มีเอฟซีเพิดมาน่าสวงเลยคือตอนนั้นมีผู้ผู้บ่าวฝังไทยมากดมันสวยนั่น้อกเนาะคือจะแลวไหวเนาะแลวไหวอยู่บ่จะได้จะตีผูบาวมาทางไฮสวยเนะยากได้เนาะยังให้มันแลวไหวฟุตบอลต้องดูการทางไง้็มาพี่น้องเลยประมาณเดือนได้แค่ข้าจูดสำหรับทางตอนนี้ เดินชีเดินหาบอเดินชีเดินชีจุดเดินเดินหามันซักบอหรือว่าเดินชีคนได้นอนซักไห้เนาะเดินหกพอกดีซักปักเป็นคนตกโอ้ขับไปนอนเลยขอนยามันบอกช่วยนี้มีหมักแตงอยู่ไห้อยู่ยังช่วงสิไปเก็บหมักแตงมากินบวกหมักแตงลลายกรบหมาอมเนงหมักสลีบ่เพิ่นบวกได้บ่หมักสลี่ไห้ได้เนาะแต่ว่ามัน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 เป็นจินบ่งามเนาะ ราะว่าช่วยคำว่ามีหมักแตงลายๆแลยช่วยไ,ไปไปเก็บแต่ว่าเวลาหดเข่านี่ยมันต้องเอิ่นช่วยกันได้พอขี้ขาดจะไปหดพูดท <1: c oughs> ่เป็นเนียก็ในเขาเ่าเฮียเลยเพราะหยอกมั่งเนีน่ยคือการหดเข่านี่บ่คือเกี่ยวเข่าได้แบบไทยเนาะแมนต้องในแบบยังบ่ใช้ชกมือบ่เขาหดเขา่าหรือว,ว่าใช้ชกมือก็ได้บ่าะหดเข่านะใช่บ่ได้ใช่บ่ได้มันติดบ่อืือกต้องเอามือ แบบโมมียังนี่พี่น้องมือยังมือเป่าเป่านี่หูดขั่วหูดขั่วหลดมือบาบาดบ่น้องเบลหูแต่ละปีบาดเท่ากันถักแต่ว่าเรื่องเคขแ่อนเนาะก็ถือว่าเป็นปกติพี่น้องเอ้ะพี่น้องเอ้ก็ถือว่าเครื่องคลองที่ว่าไอ้เพิ่นหายมาหายน้องเบลกะห่อนแล้วเนาะลืมิซื้อซื้อหนึ่งวันนะพี่น้องเอ้ก็ถือว่า เขาหน้าท่ามป้ากระหอดเพื่อนน้องเบลอลไรพี่น้องเอลยทีว่าไอลุยพี่เพื่อนอยู่ฝั่งไทยเพื่อนให้ซื้อมาฝากน้องเบลอย่างหน่อยก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งน้องเบลเนาะกินสองคนสามคนพี่น้องเอลยกลุ่มอยูุ่ติเดือนหนึ่งเดือนปลายกลุ่มเรือเนาะเดือนหนึ่งเนาะแหงบ่สู่กินเขาเนีน่งประจักรสองเดือนครัเดือนประจักรประเทศไทยแมนเฮอแท้ข้อมือราคากินเขาเป็นบารน้องเบลกลับไปทั้งไหยมากกินสามหมู่ก็แล้วตอนแรกเนอะพี่น้องเอลยลดเข่าแห้งเลยพี่น้องเอลย น้องเบลคันว่านี่ก็ขอมอขอบใจเพิ่นเนี่ยพรไ้เ่มีแหงเห็นละเหตุการณเห็ง่นนะไอ้พนมั้งขอบใจเด้ออ้ที่ซื้อเขาให้น้องคอยอายู่ดีมีแหงความเจ็บยาได้ความใครยามีเป็นีรนี่เปนอรงเลยบัดจังนียบันเลยบ่ัลยบดเลยงยัเยบนยบเล่งยบ่ดงเยังเลดยังเดบงเบลงเงเยแต่งได้บเบลได้ได้ แต่งได้ด้วพี่ <ขอ S 1> น <ะ S 1> อ้องเยขค์คดดีมีแห่งการ ang, หาใ,ให้งานกับให้เงินแต่คาดไม่ร้ายเนาะมาใหนน้เนาะมาซัพพอร์ตช่วยเหลือทีมงานเนาเทื่อ่กับหวงน้องแพลวสนุนรบดีข้อพัวถูกงาดต่อไป,ไปอีกพี่น้องค์ยังเฮงรวยรก็ดีใจน้ำหนองเพราะว่าเที่ยวมาแต่ละเทือกอะบ่มียังบ่มียังให้น้องกะนให้แต่เติมบัตรเติมบัตรเติมเบอร์มันกับบุคัลกันว่าเป็นแบบคือเป็นเขาเป็นหนามลื่บอลรือบอลกับบักเพชรเขาใช้งานแห่งเขาใช้งานแห่งกับไข่เนยยังหนอง<ม>่อยกับ กลุ่มเป็นเดือนช่งเดือนกูแหละเพิ่นแนงบูมาเก็ตเขาเ่าพี่น้องเลยฮะพี่น้องเลยกะมายามมายามทำข่าวน้องซาเบลละกะอ่ามานี่แหละพี่น้องสะพานบุญให้ทั้งเอฟซีเพิ่นกะมาหอดมือหอดซันของน้องแหละหอดบ้านหอดซองเพิ่นพี่น้องเลยขอบอกขอบใจเอฟซีที่เข้ามาติดตามและสมคลิปแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีเฮงเบิดสุขสุขคนพี่น้องเฮงเฮงรวย তেতিয়া ঘূৰি লৈ লৈ একো ন এইবাৰ এনেই ন